สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องการฝึกสมาธินะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้คุยกันเรื่องของการฝึกกำลังสตินะคะ โดยการดูลมหายใจ แล้วก็การบริกรรมพุทโธ หรือก็เรียกว่าพุทธานุสตินะคะ การที่เราจะฝึกสมาธิ ขั้นแรกเลยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะคะ เราต้องรู้จักนิดนึงนะ ทำมีความรู้นิดนึง ทำความเข้าใจนิดนึงว่า เครื่องมือที่เราจะนำมาใช้ในการฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ยนะคะ ก็คืออานาปานสตินะคะ ก็คือการดูลมหายใจ ส่วนการบริกรรมพุทโธนะคะ การ เพ่งคำบริกรรมพุทโธก็คือ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าพุทธานุสตินะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถ ฝึกกำลังสติได้ตลอดเวลาด้วยคำบริกรรมพุทโธในระหว่างวันนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ การมี จุดอุณาโลมหรือว่าการที่เรา เอาความรู้สึกมาอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากนะคะ เมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกนะคะ เราก็บริกรรมพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือไม่บริกรรมพุทโธก็ได้นะคะ ดูแค่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆตามลมแล้วก็หายใจออกเบาๆนะคะ เอาความรู้สึกมาไว้ที่กลางหน้าผาก เมื่อเวลาที่เราอยู่ในฌานได้นะคะ มันจะเกิดอาการปิติ อาการปิติที่เกิดขึ้นคืออาการหนึบๆหน่วงๆนะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องอยาก ไม่ต้องอยากให้มันเกิดนะ ถ้ามัน ถ้าอยากให้มันเกิดแล้วมันจะไม่เกิดนะคะ ต้องดูแค่ลมหายใจ หน้าที่เราก็คือดูแค่ลมหายใจนะคะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนะคะ ค่อยๆทำนะคะ แย้มปากนิดๆนะคะ หลีตาลง แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก พอสักพักหนึ่งนะคะ เราทำ ไปเรื่อยๆนะ ถ้าหากว่าเราอยู่ในฌานได้นะ มันก็จะเกิดอาการหนึบๆหน่วงๆนิ่มๆตรงกลางหน้าผาก ตรงนี้เขาเรียกว่าอาการปิตินะคะ อาการปิตินี้จะชี้ให้เห็นว่าเราเป็นผู้อยู่ในฌาน เราก็แค่ประคอง เราก็แค่ประคองลมหายใจนะ เราประคองลมหายใจเข้า ประคองลมหายใจออกนะคะ อันนี้เป็นการฝึกกำลังสตินะคะ ซึ่งการที่เรามีความรู้สึกอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากหรือที่เรียกว่าจุดอุณาโลมเนี่ยก็คือการที่มีเรือนใจนะการมีการมีเรือนใจให้สติอยู่นะคะก็เรียกว่ากายคตาสติก็คือกายในกายนะคะก็คือเอาความรู้สึกอยู่ในกายตรงจุดนี้จับให้ดีนะคะแล้วก็พยายามประคองรักษาให้ให้ให้อยู่เรื่อยๆให้เกิดขึ้นเรื่อยๆให้ชินให้ชินกับการที่มีความรู้สึกอยู่ตรงกลางหน้าผากนะคะตรงนี้จะเป็นกำลังสติให้เวลาที่เราฝึกสมาธินะคะเมื่อเราเฝ้าดูนะคะเฝ้าดูลมหายใจนะคะ ประคองลมหายใจเข้าประคองลมหายใจออกนะคะ สักพักหนึ่งคำบริกรรมพุทโธจะหายไป นะคำบริกรรมพุทโธจะหายไปเราก็ไม่ต้องกลับไปบริกรรมใหม่นะคะเราก็ปล่อยให้มันหายไปนะ แล้วก็สักพักหนึ่ง การหายใจก็จะละเอียดนะคะละเอียดขึ้นการหายใจจะเบานะคะจะเบาค่อยๆสั้นนะคะ เราจะรู้เองใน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 กายเราเราจะรู้เองมันจะสั้นแล้วมันก็จะละเอียดมันก็จะเบานะคะแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนกับไม่มีลมหายใจนะ ไม่มีลมหายใจแล้วเราก็รู้สึกจะจะรู้สึกเบานะให้เราอยู่กับความรู้สึกภายในนะคะให้เราอยู่กับความรู้สึกภายในให้ได้นะคะไม่ต้องคิดว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปตรงนี้เนี่ยนักภาวนาหลายคนเนี่ยก็จะหลุดตรงนี้นะจะหลุด จะหลุดออกจากสมาธิคือตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเรา อยู่ในสมาธิได้นะเรามีกำลังสติมากพอแล้วเราก็อยู่ในสมาธิได้นะคะให้เราเฝ้าดู รู้อยู่เฉยๆนะรู้อยู่เฉยๆนะคะเมื่อเราเข้าสู่สมาธิขั้นต้นได้นะคะเราจะเห็นความคิดมันจะมีความคิดเกิดขึ้น ความคิด ตรงนั้นเกิดมันจะมีเกิดดับเกิดดับของความคิดความคิดคืออะไรความคิดคืออาการของจิตความคิดมาจากไหนความคิดมาจากสัญญา นะคะสัญญาเก่าก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราไปยึดมั่นถือมั่นไว้แล้วมันจดจำฝังอยู่ใน อยู่ในเขาเรียกว่ากมลสันดานนะมันจดจำไว้มันยึดมั่นไว้นะฮะมันก็จะมันก็จะ โผล่ขึ้นมาความคิดตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่องราวตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องงานเรื่องรายได้เรื่องการเงินเรื่องธุรกิจเรื่องเพื่อนอะไรต่างๆตรงนี้มันจะขึ้นมานะฮะแต่ว่าเราก็มีสมาธิการมีสมาธิก็คือการมีจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวนะคะแล้วก็เห็นความคิดมันเกิดดับเกิดดับนะคะ เราเห็นแล้วทำยังไงเราเห็นความคิดเกิดดับแล้วทำยังไงก็อยู่เฉยๆนะก็ก็เห็นมันเกิดดับถ้าเห็นเกิดดับแล้วเนี่ยถามว่าเราเราเกิดปัญญาไหมนะมันจะมีปัญญา มันจะ เมื่อเห็นความคิดเกิดดับเกิดขึ้นนะคะ ปัญญามันก็จะสอนเรานะ ปัญญาจะสอนเรา คือถ้าน้อยบอกไปเองเนี่ย พวกเราก็จะจำเป็นสัญญาอีกแหละ พวกเราก็จะรับรู้เป็นความรู้เป็นสัญญา แต่ก็ต้องบอกนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะไม่เข้าใจ แต่ก็ต้องไปพยายามทำเอานะคะ เพราะว่าความรู้จำกับความรู้จริงเนี่ยมันมันมันจะต่างกันนะคะ แต่ก็ต้องบอก เพราะว่าความคิดที่มันเกิดดับเกิดดับเนี่ย ปัญญาก็จะสอนนะคะว่านี่มันเกิดขึ้นเอง ความคิดนี่มันไม่ใช่เรา ความคิดนี่มันคือสัญญา สัญญามันเกิดขึ้นเอง เกิดเองดับเอง เกิดเองดับเอง มันเกิดดับเกิดดับนี้ก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นอนิจจัง มันเปลี่ยนแปลง มันเกิดเองดับเอง มันเปลี่ยนแปลงนะคะ มันดับไปเนี่ยก็เรียกว่าอนัตตานะคะ ก็คือมันดับไปนะคะ ทีนี้นะคะ ปัญญามันก็จะสอนว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เรา นะ สัญญาไม่ใช่เรา นะคะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย สิ่งที่เราเห็นชัดตอนนี้นะคะ ค่อยๆไปนะคะ สิ่งที่เราเห็นชัดตอนนี้ก็คือ ความคิดที่มันเกิดดับเกิดดับ มันคืออะไร มันคือสัญญา นะ มันเกิดเองดับเอง เกิดเองดับเอง มันเป็นอนิจจัง มันเป็นอนัตตา ความคิดเกิดเองดับเอง มันไม่ใช่เรา เราไม่ได้บอกให้มันเกิดนะ อะไรที่จะทำให้เรารู้ว่ามันเกิดเองดับเอง เพราะมันเป็นความคิดที่เราไม่ได้เจตนาคิด มันเป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เรื่องนี้ก็เกิดขึ้น เรื่อง เรื่องนี้ก็ดับไปนะคะ มันเป็นความคิดที่เราไม่ได้เจตนาคิด มันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นเองดับเอง อันนั้นเขาเรียกว่าสัญญานะคะ หลายคนไม่เข้าใจ หลายคนก็จะเผลอออกไปตามความคิดนั้นนะคะ บางคนเนี่ยฝึกมาอยู่ในขั้น พอถึงสมาธิขั้นต้นแล้วนะคะ พอมันมีความคิดเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปเป็นผู้คิด ก็จะหลงไปกับความคิดนั้น แล้วก็จะมีอารมณ์ความรู้สึก บางคนก็จะมองว่าทำไมยิ่งนั่งสมาธิยิ่งหงุดหงิดง่าย ยิ่งมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย เพราะเราเผลอไปกับความคิด เราเผลอไปยึดในสัญญานะ เราเผลอเข้าไปยึดในสัญญา ก็คือเราเผลอเข้าไปในความคิด เราเผลอเข้าไปยึดในสัญญา แล้วเราก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปปรุงแต่ง นะ ก็คือเมื่อมีความคิดเกิดขึ้น อาการของจิตเกิดขึ้น ความคิดเกิดขึ้น สัญญาเกิดขึ้นนะคะ ให้เราอยู่นิ่งๆ เราแค่ดู เราไม่เข้าไปเป็นผู้คิด แต่ถ้าเราเอาความคิดนั้นเข้ามาปรุงแต่ง เข้ามาเป็นผู้คิด แปลว่าเราเข้าไปยึด เราเข้าไปยึดสัญญานั้น มาปรุงแต่ง พอมาปรุงแต่งเข้าไปยึดสัญญานั้นเข้ามาปรุงแต่งการปรุงแต่งมันต่อการคิดต่อนะการปรุงแต่งแปลว่าคือการคิดต่อในเรื่องราวเหล่านั้นที่มันค้างคาอยู่เนี่ยนะอันนั้นคือการมีสังขาร นะ พอปรุงแต่งต่อคิดต่อก็เกิดอารมณ์ความรู้สึก นะอารมณ์รับรู้ความรู้สึกตรงนั้นเขาเรียกว่าวิญญาณ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ เราเข้าไปยึด นะเราเข้าไปยึดมันก็คือเราทุกข์ ถูกไหมเราไปยึดในสัญญาเราก็ทุกข์ นะคะ เมื่อเราระลึกรู้ตัวนะเราก็กลับมาอยู่ณจุดเดิม เราก็มาอยู่ที่ลมหายใจนะคะปัญญา ก็จะสอน ปัญญาก็จะสอนว่าโอ้ นี่คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือสัญญาเกิดดับเกิดดับมันเป็นอนิจจัง มันหายไปมันก็คืออนัตตาแต่เราเข้าไปยึดพอเราไปยึดมันก็เลยทุกข์ อันนี้คือปัญญาสอนคือตรงนี้เนี่ย มันมันต้องเป็นสิ่งที่มันปัญญาต้องต้องเกิดขึ้นเอง ปัญญาจะสอนแบบนี้คือน้อยถูกน้อยได้ปัญญาแล้วก็สอนมาแบบนี้แต่การที่น้อยมาเล่าให้ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังเนี่ยมันก็จะ เป็นเขาเรียกว่า เป็นดาบสองคมก็คือ เราก็จะเอาไปจำเป็นความรู้ นะคะ แล้วเราก็จะหรือเราก็จะได้รู้แล้วเราก็จะได้เข้าใจนะคะ ถ้าเราเข้าไปถ้าเราเข้าใจไปก่อนเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสัญญามันก็จะเป็นความจำมันก็เป็นความรู้จำไม่ได้เป็นความรู้จริงดังนั้นนะคะ การการฝึกสมาธิเนี่ย ปัญญาที่เกิดขึ้นมันต้องเกิดจากปัญญาที่เราปฏิบัติจริงๆนะคะคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะเราก็จะไม่เห็นเลยถึงแม้ว่าน้อยจะจะบอกไปก่อนนะจะพูดไปก่อนแต่คนที่ปฏิบัติน่ะนะคะถ้าเราคิดก่อนมันจะไม่เกิด นะถ้าเราคิดไว้ก่อนมันจะไม่เกิดนะคะเราเราก็จะไม่ได้เกิดปัญญาที่แท้จริงเราจะไม่เห็นสภาวะที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เรานั่งสมาธิในขณะที่เราฝึกสมาธินะคะดังนั้นเนี่ยให้เราระวังตรงจุดนี้นะคะมีมีมีขั้นตอนตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ นักภาวนาส่วนใหญ่ยังหลงวนและไม่ไปไหนเลยนะยังหลงวนอยู่กับ สัญญา หลงวนอยู่กับเหตุการณ์เก่า เก่าๆที่มันเป็นสัญญาที่มันค้างค้างอยู่ในจิตนะคะอยู่ในเขาเรียกว่าต้องพูดตรงๆคืออยู่ในกมลสันดานที่มันฝังลึกอยู่ในใจนะคะบางคนมีความ มีเหตุการณ์ที่ฝังใจ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ร้ายหรือเหตุการณ์ดีนะคะ มันก็จะฝังอยู่ในใจแล้วมันก็จะไม่หลุดสักที ภาวนาก็ยังไม่หลุดนะคะ ทำไมมันไม่หลุด เพราะว่าเรายังทำไม่มากพอนะ แล้วเรายังทำไม่ถูกทางนะคะ เรายังทำไม่ต่อเนื่อง และยังภาวนาไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็หลงหลงทางนะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงจุดนี้แหละที่ทำให้นักภาวนาเนี่ยไม่ก้าวหน้านะ ไม่ มัน มันไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ยังทำให้ไม่ก้าวหน้าก็คือเรื่องของการรักษาศีลนะคะ การรักษาศีลเรายังเขาเรียกว่า ยังไม่พร้อมนะ ศีลยังไม่พร้อม ปัญญาที่เป็นปัญญาวิมุตติก็ยังไม่เกิดนะ เพราะว่าบาปที่เราทำไว้นะคะ มันเป็นความเร่าร้อนที่ตาม เขาเรียกว่ามันยังมีอำนาจกรรมค้ำคออยู่นะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง ฝึกไปพร้อมๆกันนะ ฝึกรักษาศีลไปพร้อมๆกัน ทานศีลภาวนา ต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้จิตเราเรา อ่อนโยนนะคะ จิตเรามีเมตตา จิตเราคลายนะคะ การมีเมตตาเนี่ยจะเป็นการคลายความรู้สึก ถ้าเรามีเมตตาต่อชีวิตอื่น เมตตาต่อชีวิตอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เนี่ย เราจะไม่ทำร้าย เราจะไม่เบียดเบียนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องให้จิตเนี่ยมีความเมตตานะคะ ทีนี้ความเมตตาจากอะไร จากการให้ทาน จากการรักษาศีลนะคะ จากการภาวนานะ เมื่อเราให้ทาน เรารักษาศีล เราภาวนามากขึ้น จิตเราจะ เขาเรียกว่าจะน้อม แล้วก็จะมีความเมตตาจะอ่อนโยน เมื่อจิตมีความเมตตา มีความอ่อนโยนเนี่ยนะคะ การรับธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ย ก็จะทำได้ดีขึ้น การเข้าถึงธรรมก็จะเข้าได้ง่ายขึ้น จิตจะเย็น นะคะ จิตใจจะเย็น เยือกเย็น สุขุมนุ่มลึกนะคะ จะไม่ก้าวร้าว จะไม่ใจร้อน จะไม่กระด้าง นะคะ ตรงจุดนี้เนี่ย มันเป็น เขาเรียกว่า นี่คือ จุดอ่อน แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าอุปสรรค แล้วก็เป็นสิ่งที่ นักภาวนาเองก็ไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้อยู่นะคะ คือบางทีเนี่ยเราฟัง เราฟัง คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ท่านก็สอนไป ท่านก็สอนไปตามคนที่ คนที่ทำมา คนที่มีวาสนาก็ ก็ทำไป คนที่เข้าถึงแล้วก็ทำไป มันก็เลยง่าย แต่ คนที่ฝึกใหม่เนี่ยนะคะไม่เข้าใจว่าทำไมมันมันเราไม่เป็นเหมือนคนนั้นไม่เป็นเหมือนคนนี้นะคะเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราจะต้องดูความเติบโตความก้าวหน้าจากที่เราเริ่มต้นวันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเดือนถัดไปเราต้องต้องเปรียบเทียบจากตัวเราเราไม่ได้ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเพราะว่าแต่ละคนมีกรรมไม่เหมือนกันการทำบาปมาไม่เหมือนกันการปฏิบัติไม่เหมือนกันนะการเข้าถึงมันก็ไม่เหมือนกันวาสนาไม่เหมือนกันบารมีไม่เหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นั่นมาบอกวันนี้ก็คือว่าในระหว่างที่เราฝึกสมาธิเนี่ยนะคะมันจะเจอแบบนี้แหละนะคะมันจะเจอมันจะหลงออกไปกับความคิด เผลอออกไปกับความคิดแล้วก็เข้าไปเป็นผู้คิดแล้วก็เอาความคิดเหล่านั้นมาปรุงแต่งในขณะที่เรากำลังจะเข้าสู่สมาธินะคะเราเห็นการเกิดดับเกิดดับของความคิดนะคะแล้วเราก็จะออกไปตลอดเลยนะมันมันมันจะออกไปเองแต่ถ้าเราระลึกรู้ตัวได้ทันนะถ้าเราระลึกรู้ตัวได้เร็วเราต้องรีบกลับมาอยู่กับลมหายใจนะดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกทันทีถึงแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ย ลมหายใจมันไม่มี นะคะมันมันจะรู้สึกว่าเราเราเรานิ่งแล้วเราไม่มีลมหายใจนะแต่การที่เราออกไปกับความคิดนั้นคือเราออกจากสมาธิแล้วเราต้องกลับมาอยู่ที่ลมหายใจทันทีนะคะไม่ต้องบริกรรมก็ได้แต่ว่าต้องกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เราต้องกลับมาอยู่ในเรือนใจเราต้องกลับมาอยู่ในกายเพราะว่าเมื่อกี้เราส่งจิตออกนอกเราต้องกลับมาอยู่ในเรือนใจอยู่ในวิหารธรรมต่อด้วยการดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกนะคะฝึกอยู่อย่างเงี้ยมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ไปอีกระยะหนึ่งแล้วแต่บุคคลนะคะมันมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะหลงไปนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับบุคคลที่จะ พยายามภาวนาทำให้มากทำให้ชินทำให้ต่อเนื่องนะคะตรงจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ เกิดขึ้นกับทุกคนบางคนไม่รู้บางคนไม่รู้สภาวะนี้ก็จะหงุดหงิดก็จะไม่อยากภาวนานะคะ การที่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็คือทุกข์อันหนึ่งนะคะดังนั้นนะคะขอให้นักภาวนา พยายามนะคะอย่าหยุดนะคะเมื่อเจอปัญหาหรือเมื่อเจอสภาวะต่างๆที่ติดขัดในช่วงของการภาวนานะคะก็ ถามใต้คลิปนี้มาได้นะคะแล้วน้อยก็จะ ตอบให้แล้วก็จะพยายาม หาคำตอบที่ถูกต้องถ้าเกิดว่ามันเหนือความสามารถของน้อยนะคะแต่คิดว่าตรงนี้ไม่น่าเกินความสามารถเพราะว่าตรงนี้น้อยผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกตรงนี้แล้วก็เราก็เลยนึกถึงนักภาวนาใหม่คิดว่ามันต้องเจอทุกคนนะคะตรงนี้ต้องเจอทุกคนแน่นอนเมื่อเมื่อเมื่อเราภาวนามาระยะหนึ่งเนี่ยเราต้องผ่านตรงนี้ให้ได้มันถึงจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งได้นะคะขอเป็นกำลังใจ ทุกท่านที่กำลังฝึกตัวเองอยู่กำลังภาวนาอยู่กำลังพยายามรักษาศีลอยู่ อย่าท้อนะคะ ไม่มีใครทำให้เราได้ เราต้องทำเอง ความบริสุทธิ์เราก็ต้องทำเอง ไม่มีใครเอาความบริสุทธิ์ให้กันได้ ศีลก็ไม่มีใครเอาศีลให้ใครได้ ต้องรักษาเอง ทุกอย่างต้องทำเองหมดเลยนะคะทำต่อไปให้ชินนะคะ ให้ให้มีความชินในการมีกำลังสติอยู่กับตัวนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเมื่อกำลังสติเรามากขึ้นเนี่ยนะคะ เราก็จะมีสมาธิเองนะคะ เราไม่ต้องไปอยากสงบนะคะ ให้เราฝึกดูสภาวะที่มันเกิดขึ้นในสมาธินะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนภัคควา กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ